แสงตะวันยามบ่าย ทอดเงายาวเหียดบนหลังคากระเบื้องเคลือบสีส้มแดงของวัดมหาธาตุ ดวงอาทิตย์สาดแสงจ้าจนต้องหรี่ตา แต่สำหรับมังกี้ดีลูฟี่ กัปตันโจรสลัดหมวกฟาง การผจญภัยครั้งใหม่ในดินแดนที่เขาไม่เคยรู้จักนั้น น่าตื่นเต้นกว่าความร้อนเสียอีก กลิ่นเครื่องเทศฉุนกึกจากร้านอาหารข้างทางปะทะจมูก กลิ่นหอมหวานของดอกมะลิที่ร้อยเป็นพวงมาลัย แขวนอยู่ตามเสาไม้เก่าแก่ ลอยปะปนกับควันธูปที่ลอยอ้อยอิงจากปากทางเข้าวัด ลูฟี่กระชับหมวดฟางคู่ใจ ดวงตาสีดำเป็นประกายวาววับ ราวกับเจอเนื้อย่างชิ้นใหญ่ที่สุดในโลก ใบหน้าเปื้อนยิ้มกว้าง เขาเดินนำหน้ากลุ่มเพื่อนอย่างไม่เกรงกลัว แม้แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากซอกหลืบกำแพงอิฐเก่าคร่ำคร่า ว้าว ที่นี่มันสุดยอดไปเลยนะซันจิ มีอะไรกินอร่อยๆบ้างไหม เสียงของลูฟี่ก้องกังวานไปทั่วลานวัดที่เงียบสงบจนน่าประหลาดใจ แสงหน้าระบบป้องกันของนามิที่กำลังกุมกระเป๋าสตางค์แน่น และเสียงถอนหายใจหนักอึ้งของโรโรโนอาโซโลที่กำลังหลับพิงเสาหินแกะสลักอย่างไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ทันใดนั้นเอง ความรู้สึกแปลกประหลาดก็ถาโถมเข้าใส่กลุ่มหมวกฟาง ความอบอุ่นของอากาศพลันหายวับไป แทนที่ด้วยความเย็นเฉียบที่แทบจะเยือกไปถึงกระดูก กลิ่นธูปจางหายไป ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นอับชื้นของดินโคลนและน้ำเน่า เหม็นที่คุ้นเคยจากทะเลสาบในความทรงจำของนามิ สายลมที่เคยพัดโชยอ่อน กลับกลายเป็นลมที่พัดหวีดหวิว ราวกับเสียงร้องโหยหวน บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ลวดลายวิจิตรบรรจงของจิตรกรรมฝาผนังวัดอันศักดิ์สิทธิ์กลับพร่าเลือน กลายเป็นภาพทุ่งนาที่ปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ คล้ายกับม่านหมอกที่ถูกเหวี่ยงลงมาจากสวงสวรรค์อย่างกระทันหัน ลูฟี่หยุดชะงัก รอยยิ้มจางลงเล็กน้อย แฮ่ อากาศเย็นแปลกๆนะ อุซปที่กำลังมองหาหนทางหลบหนีจากซอมบี้จำลองที่เขาจินตนาการไว้ ต้องเบิกตากว้างจนเกือบจะหลุดจากเบ้า ไม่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  นี่มันไม่ใช่อากาศเย็นธรรมดา นี่มันสัมผัสแห่งความตายชัดๆเลยนะ ซันจิสูดหายใจลึก กลิ่นคาวเลือดอ่อนๆแทรกซึมเข้ามาในประสาทสัมผัส กลิ่นนี้มันไม่ใช่แค่ความฝันของเจ้าอุซป เสียงของเขาเครียดตึงกว่าปกติ มือที่เคยถือบุหรี่กลับกำแน่น มันคือกลิ่นของความอาฆาตแค้นที่เก่าแก่ พวกเขาไม่ได้อยู่หน้าวัดเทพธิดาอีกต่อไปแล้ว เบื้องหน้าพวกเขาคือบ้านทรงไทยโบราณหลังหนึ่ง ตั้งอยู่โดดเดี่ยวท่ามกลางความมืดสลัว แสงจันทร์สาดส่องเพียงน้อยนิด ผ่านกิ่งก้านของต้นตาลที่บิดเบี้ยวราวกับแขนผีที่รอคอยเหยื่อของมัน ไฟฟ้าจากหลอดไฟประดิษฐ์ที่ซันจิเคยใช้ส่องสว่างดับวูบลงอย่างฉับพลัน ทิ้งให้พวกเขาอยู่ท่ามกลางความมืดที่หนักอึ้ง เหมือนโดนดึงเข้ามาในมิติอื่นเลย แฟรงกี้เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงกังวล พลังงานประหลาดมาก ไม่ใช่พลังของผลปีศาจที่เราเคยเจอ โจรสลัดหมวกฟางรวมตัวกันแน่นขึ้น พวกเขารู้สึกได้ถึงการจ้องมองที่มองไม่เห็น ดวงตาที่เย็นเยียบราวกับน้ำแข็งกำลังจับจ้องพวกเขามาจากเงามืดรอบด้าน ลูฟี่ก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อย กล้ามเนื้อแขนขยายตัวเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ใครก็ได้ออกมาคุยกันให้รู้เรื่อง ถ้ามีของกินอร่อยๆก็เอาออกมาได้เลยนะ เขาตะโกนท้าทาย แม้ความรู้สึกกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ แต่สัญชาตญาณนักผจญภัยก็ผลักดันให้เขาต้องเผชิญหน้า ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบที่บาดลึกเข้าไปถึงแก่นกระดูกก็ดังขึ้นมาจากความมืดนั้น เสียงนั้นหวานหู แต่แฝงไว้ด้วยความเศร้าโศกที่ไม่อาจประเมินได้ ใครหนอกล้าหาญนักที่เหยียบย่างเข้ามาในถิ่นของแม่นาคพระโขนง เสียงนั้นอ่อนโยนราวกับสายน้ำที่ไหลเอื่อย แต่ความหนาวเหน็บที่มาพร้อมกับมันทำให้ทุกคนขนลุกซู่ ภาพเงาร่างโปร่งแสงปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ ร่างนั้นเป็นหญิงสาวไทยที่แต่งกายด้วยชุดไทยโบราณที่งดงาม แต่ดวงตาของเธอกลับว่างเปล่าและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ร่างนั้นลอยอยู่เหนือพื้นดินเล็กน้อย ใบหน้าซีดเผือดราวกับไร้เลือด เธอคือแม่นาค พระโขนม ตำนานผีที่เล่าขานกันมานานหลายชั่วอายุคน นามิกรีดร้องเสียงหลงขณะที่อุซปใช้สองมือปิดปากตนเองเพื่อระงับเสียงกรีดที่อาจจะดังกว่า ผี ผีจริงๆด้วย ลูฟี่เองก็รู้สึกได้ถึงพลังอำนาจอันมหาศาลที่แผ่ออกมาจากร่างนั้น มันไม่ใช่พลังต่อสู้ทางกายภาพ แต่เป็นพลังทางจิตวิญญาณที่รุนแรงจนทำให้ยางยืดของเขารู้สึกอ่อนแอลง เธอคือใครน่ะ ลูฟี่ถามด้วยน้ำเสียงจริงจังกว่าครั้งไหน ข้าคือแม่นาค ร่างนั้นตอบ ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ลูฟี่ด้วยความสงสัยระคนเวทนา พวกเจ้ามีจิตใจที่บริสุทธิ์ แต่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ในวันที่ความแค้นของข้ากำลังประทุขึ้น แม่นาคเอ่ย ความเศร้าในน้ำเสียงนั้นทำให้ซันจิที่เคยไม่เชื่อเรื่องภูตผีต้องรู้สึกสะเทือนใจ แม่นาคชี้ไปยังพวงมาลัยดอกมะลิที่ลอยอยู่ในอากาศ พวงมาลัยนั้นดูสดใหม่ราวกับเพิ่งถูกนำมาถวาย แต่กลับมีหยาดน้ำตาโปรยปรายออกมาจากกลีบดอก ข้ารอคอย รอคอยการกลับมาของพี่มาก แต่พวกเจ้าไม่ใช่เขา ความโศกเศร้าของเธอแผ่ขยายออกมาทำให้ความรู้สึกเหงาและสูญเสียของชาวบ้านในอดีตที่เคยอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นย้อนกลับมาทำให้ทุกคนรู้สึกหนักอึ้งไปทั้งหัวใจ โซโล่แม้จะพยายามทำตัวแข็งกร้าวก็ยังรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็นเช่นกัน พลังของเธอทำให้เราเคลื่อนไหวลำบาก โจรสลัดที่เคยเผชิญหน้ากับเทพเจ้า กลับรู้สึกเหมือนถูกพันธนาการด้วยความเศร้าโศก ลูฟี่รู้ดีว่านี่ไม่ใช่การต่อสู้ที่ต้องใช้หมัดหมัดเดียวจบ เขาต้องเข้าใจความทุกข์ทรมานของเธอ หากพวกเขาจะออกจากที่นี่ได้ เราไม่ได้มาทำร้ายเธอหรอกนะ เราแค่หลงทางเฉยๆ ลูฟี่พยายามใช้ภาษาที่อ่อนโยนที่สุด แต่ถ้าเธอต้องการอะไรสักอย่าง บอกเราได้นะ เราเป็นเพื่อนกันได้คำว่าเพื่อนทำให้แม่นาคชะงัก เธอไม่เคยได้รับคำเชิญชวนที่มิตรเช่นนี้จากใครเลย นับตั้งแต่ที่วิญญาณของเธอถูกจองจำไว้กับความรักที่ขาดหาย พวกเจ้าไม่กลัวข้าหรือ เธอถามด้วยความประหลาดใจ กลัวอะไรกันเล่า ลูฟี่หัวเราะร่า ความกลัวถูกแทนที่ด้วยความเห็นอกเห็นใจ เธอไม่น่ากลัวเลย เธอแค่เหงามากๆเท่านั้นเอง เขาเดินเข้าไปใกล้อีกก้าวหนึ่งอย่างไม่ลังเล แม้ร่างของแม่นาคจะปล่อยไอเย็นจนผิวหนังของเขารู้สึกเหมือนถูกน้ำแข็งกัด ถ้าเธอต้องการให้เราช่วยอะไรบางอย่างเพื่อให้นางได้สงบสุข เราจะช่วยเองคำพูดที่เปี่ยมด้วยความจริงใจของลูฟี่ทำให้ดวงตาที่ว่างเปล่าของแม่นาคสั่นไหว แสงสีเขียวจางๆเริ่มปรากฏรอบตัวเธอ พลังงานแห่งความอาฆาตเริ่มอ่อนกำลัง กลายเป็นเพียงความโศกเศร้าอันบริสุทธิ์ ช่วย ช่วยทำให้ข้าได้พบกับพี่มากอีกครั้งได้หรือไม่ เสียงของแม่นาคสั่นเครือ ข้าไม่ต้องการแก้แค้นใครอีกแล้ว ข้าแค่อยากขอพบหน้าเขา แฟรงกี้และซันจิสบตากัน พวกเขาเข้าใจว่าการทำให้วิญญาณหลุดพ้นนั้น ยากกว่าการต่อสู้กับกองทัพเสียอีก เราไม่รู้จะทำได้อย่างไร ซันจิกล่าวอย่างสุภาพ แต่พวกเราจะพยายาม บอกเราสิคะว่าต้องทำอย่างไร ลูฟี่กำหมัดแน่นด้วยความมุ่งมั่น ทันใดนั้นเอง แม่นาคก็ก้มศีรษะลงอย่างนอบน้อมอย่างที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน เธอชี้นิ้วที่โปร่งแสงไปทางเครื่องเซ่นไหว้โบราณที่ตั้งอยู่มุมหนึ่งของบ้านหลังนั้น มีเพียงสิ่งเดียวที่ผูกมัดข้าไว้กับโลกนี้ คือความรักของพี่มากและเครื่องรางที่พระมากมอบให้ก่อนจากไป หากสิ่งนั้นถูกนำไปทำลาย วิญญาณของข้าจะถูกปลดปล่อยไปสู่ที่ที่ควรอยู่ เธอหายใจแผ่วเบาลง แต่เครื่องรางนั้นถูกเก็บไว้ที่เจดีย์โบราณริมแม่น้ำที่ซึ่งคนร้ายไม่กล้าเข้าใกล้เพราะความกลัว เจดีย์ริมแม่น้ำเหรอ เยี่ยมไปเลย ลูฟี่ตาเป็นประกาย ภารกิจใหม่ ไปกันเถอะทุกคน เขาหันไปทางกลุ่มเพื่อนด้วยความกระตือรือร้น การผจญภัยครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความเศร้ากำลังเริ่มต้นขึ้น โจรสลัดหมวกฟางตั้งแถวพร้อมออกเดินทาง สู่ภารกิจที่ไม่ใช่การปล้นสมบัติ แต่การไถ่ถอนดวงวิญญาณที่ถูกความรักผูกมัดไว้เหนือกาลกัน โดยมีแสงจันทร์อ่อนๆสาดส่องเป็นพยานถึงการเริ่มต้นของพันธมิตรไม่คาดคิด ระหว่างกลุ่มโจรสลัดผู้บ้าบิน กับดวงวิญญาณผู้บริสุทธิ์แห่งท้องทุ่งรังสิต พวกเขากำลังจะไปเผชิญหน้ากับตำนานที่น่ากลัวที่สุดของสยามประเทศ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและความกล้าหาญแบบโจรสลัด